นะครับ ล้อนำนะครับ หลุดกลางนาครับ กำลังเอาเข้านะครับ โดยทีมงานช่างบ้านโนนสง่านะครับ ดูครับ ละลายเกิดขึ้นแล้วครับ อ่ะ ตีเข้าไป วิธีนี้ถูกผิดไม่รู้ครับ นะครับ เอาไหม ลูกปืนลูกที่สองนะ ลูกสุดท้ายตีเข้าไป มันชนยัง ดูด้วย มันชนกระดูกยัง ข้างๆ เห็นไหมกระดูก
นี่แหลมๆ
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
เออ ตีไปอีกนิดหนึ่งอ่ะ ตีเข้าไปก่อน ตีนะครับ เออ ซัดเข้าไป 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 เข้าไป เออ เออ โอเคครับ